สวัสดีค่ะ แก้ววารีจำปาสุขค่ะ หรือว่านิ้ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ประกอบอาชีพโรงงานผลิตและจำหน่ายปลีกส่งเครื่องประดับเงินจิวเวลรี่จากเงินและทองคำแท้ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นนะคะ ได้มีโอกาสมาฝึกงานที่จังหวัด Chanthaburi ค่ะ แล้วก็ได้เล็งเห็นถึงทรัพยากรในท้องถิ่นที่สำคัญนะคะ ก็คือ เครื่องประดับแล้วก็อัญมณีค่ะ อีกทั้งจังหวัด Chanthaburi เนี่ยก็ยังมีฝีมือของช่างปราณีตที่มีลักษณะที่สวยงามมากค่ะ ดังนั้นเนี่ยเรามองเห็นว่าเฮ้ยจังหวัดนี้เนี่ยมี ทั้งทรัพยากรทางธรรมชาติแล้วก็ฝีมือของช่างเนี่ยที่ค่อนข้างดีมากเลย ทำไมเราถึงไม่ทำเครื่องประดับหรือว่าอัญมณีที่เป็นทางแบรนด์ของเราเอง เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าที่เป็นเจนใหม่ๆมากขึ้น ทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานค่ะ ประกอบกับที่บ้านเนี่ยได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตอัญมณีที่จากทองแล้วค่ะ เราเนี่ยจึงมีทีมช่างที่ค่อนข้างมีฝีมือที่โดดเด่นมาก ดังนั้นเนี่ยเราจึงคิดว่าเฮ้ย ทำไมในเมื่อเรามีทีมช่างอยู่แล้วเนี่ยเราถึงไม่ขยายกลุ่มลูกค้าเพิ่มจากการผลิตจากทองเฉยๆเนี่ยขยายกลุ่มลูกค้าเพิ่มเป็นเงิน แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เป็นแบรนด์เครือต่างๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเริ่มที่จะขยายฐานลูกค้ามากขึ้นค่ะ โดยตัวแบรนด์นะคะก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มเจนใหม่ๆที่เน้นความเรียบง่ายค่ะ แล้วก็เราเนี่ยก็เลยเริ่มที่จะศึกษาเรื่องอัญมณีจากช่างในท้องถิ่น แล้วก็ซัพพลายเออร์ต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องประดับแล้วก็อัญมณีนะคะ หลายๆท่านเนี่ยก็ให้คำแนะนำมาว่าการที่เราทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่คุ้ม หนึ่งค่ะการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจแขนงใดๆเนี่ยการที่เรามี การเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาด การถ่ายภาพสินค้า การที่เราจะ present การทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาต่อยอดแบรนด์เนี่ยให้เหนือชั้นมากกว่าคู่แข่ง สองเลยเนี่ยคือความมุ่งมั่นทุ่มเทในสิ่งที่เราสนใจนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคจากหนึ่งคือความเชื่อมั่นในตัวเราอะไรเงี้ยอาจจะน้อยลงจากคำพูดของคนอื่นเนี่ยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เราสนใจมากที่สุดค่ะ อย่าไขว้เขว เพราะว่า คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์บนโลก เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะเชื่อมั่นแล้วก็ทุ่มเทอย่างเต็มความสามารถสามค่ะคือการที่เรารู้จักเรียนรู้ที่จะแก้ไขจากปัญหาค่ะ หลายๆครั้งหรือหลายธุรกิจเนี่ยก็ต้องมีปัญหาเข้ามาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขเนี่ยปัญหานั้นเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นจุดเด่นหรือว่าจุดแข็งขององค์กรเราก็ได้ค่ะ จริงๆก็เริ่มเห็นผลตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดหน้าร้านอย่างเป็นทางการค่ะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มคิดเนี่ยเราก็เริ่มที่จะประชาสัมพันธ์ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมีหลายๆแบรนด์หลายๆร้านให้ความสนใจแล้วก็เดินทางมาพูดคุยปรึกษากับทางแบรนด์แล้วก็สามารถปิดดีลได้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเปิดร้านค่ะ ดังนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ตลาดที่เราสนใจเนี่ยมันมีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการผลิตแล้วก็ทำแบรนด์กับเราจริงๆ เราก็เลยเริ่มที่จะทำอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งการโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วก็การทำคอนเทนต์ต่างๆที่ หากลุ่มลูกค้าที่เป็นตัวของแบรนด์เรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทั้งในเรื่องของการจำหน่ายปลีกใช่ไหมคะ โดยที่แบรนด์เราเนี่ยพยายามที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับกลุ่มลูกค้า เช่นหนึ่งเลยเนี่ยเราพยายามที่จะมีบริการหลังการขายให้กับลูกค้า เช่นการที่ลูกค้าเนี่ยทำเพชรชำรุดนะคะแล้วก็มีการเติมเพชรฟรีในคอลเลกชันให้ค่ะ แล้วก็อย่างเช่นถ้ามีการชุบแล้วก็มีการชุบหนึ่งครั้ง หรือถ้ามีปัญหาอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาให้ทางร้านดูแลได้ตลอดอายุการใช้งานค่ะ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยที่คิดว่าเป็นส่วนที่ทำให้ตัวแบรนด์เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ ก็คือเราให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการออกแบบแล้วก็ดีไซน์จิวเวลรี่ของตัวเอง ในการ custom ชิ้นงานในคอลเลกชันของเครือแบรนด์เราค่ะ เพื่อหนึ่งเลยเนี่ยลูกค้าจะได้ใส่เครื่องประดับที่บ่งบอกลักษณะตัวตนเอกลักษณ์ของลูกค้ามากขึ้น แล้วก็สองเลยเนี่ยลูกค้าจะได้มีความมั่นใจในการสวมใส่ค่ะ เพราะสองเรื่องนี้นะคะ ทั้งเรื่องการบริการหลังการขายแล้วก็การ custom ชิ้นงานเนี่ยทำให้แบรนด์เรามีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่าง เป็นเครื่องประดับจิวเวลรี่ที่เหมาะกับตัวตนของบุคคลที่ต้องการสวมใส่ของแบรนด์เราจริงๆค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากฝากถึงคนที่สนใจทำธุรกิจนะคะหนึ่งเลยเนี่ยคือเรื่องคอนเทนต์ค่ะ ปัจจุบันยอมรับเลยว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้จักตัวตนของแบรนด์ธุรกิจ หรือว่าเข้าถึงสินค้ามากยิ่งขึ้นเนี่ยคือเรื่องของคอนเทนต์ค่ะ การที่เราสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ดึงดูดกลุ่มลูกค้า หรือว่ารู้จักแบรนด์ของเรามากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถเพิ่มยอดขายกระตุ้นยอดขายได้มากยิ่งขึ้นค่ะสองคือเรื่องความโดดเด่นหรือว่าความแตกต่างของสินค้าเรา อย่างเช่น เราจะออกแบบดีไซน์หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานยังไง ให้มีลักษณะที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆในท้องตลาด ขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการแบบไหน นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งเลยค่ะที่สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างมูลค่าแบรนด์ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถค้นคว้าค้นพบตัวตนของแบรนด์ที่ตรงกับกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ฝากถึงแบรนด์ต่างๆ ที่สนใจผลิตเครื่องประดับ แล้วก็อัญมณีจิวเวลรี่จากเงินแท้หรือว่าทองคำแท้นะคะ การที่มีซัพพลายเออร์ที่ดีตอบสนองต่อ การผลิตเข้าใจถึงข้อมูลลูกค้า เข้าใจถึงกลุ่มลูกค้า เข้าใจถึงการลงทุนการตลาดต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมปรึกษาที่ George Official นะคะ เรามีบริการที่ครบครันครบวงจรทั้งการผลิต แล้วก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับทางแบรนด์ท่านได้แน่นอนค่ะ